อ่ะทีนี้มาดูก่อนนะคะสำหรับข้อ7เขาบอก I did I did แปลว่าทำเนาะ I did an English ทำอะไร yesterday เมื่อวานนี้เออเมื่อวานนี้เราเลยใช้ did and I passed it. Pass แปลว่าอะไรคะลูก pass ฉันทำอะไรภาษาอังกฤษเมื่อวานนี้แล้วเรา pass it แปลว่าฉันผ่าน
เรียน
ฉันผ่านด้วย
อ๋อ
ผ่านแสดงว่ามันเกี่ยวกับอะไรคะ
ฉันสอบ
ที่เรา เออต้องทดสอบการสอบเราต้องการการสอบค่ะ I did การสอบคำไหนมันคือการสอบ example ไม่ใช่อยู่แล้ว expensive แปลว่าแพง examination แปลว่าอะไรคะ มันจะมีคำว่าสอบนะมันมีคำว่า test มีคำว่า examination มีสองคำนะคะ อ่าโอเค extravagance อันนี้มันจะแปลว่าฟุ่มเฟือยไม่เกี่ยวกัน example เราเคยเจอ expensive เคยเจอ examination เราก็เคยเจอนะ อ่ะจำคำนี้ไว้นะ ข้อ16 I like to sit ฉันชอบที่ I like to sit ฉันชอบนั่ง in this couch couch นะเสียงเอานะcouch คำนี้แปลว่าโซฟา
ฉันชอบนั่งโซฟา
ฉัน ชอบนั่งโซฟาเพราะ because it is very มันเป็นอย่างไรโซฟามันเป็นอย่างไรเราถึงตอบอะไรดี annoying แปลว่ารำคาญ careless ไม่ก็เรียกว่าไม่ระวัง comfortable แปลว่าอะไร
บาย
สะดวก
เอาสบายสบาย
สบาย เออ เพราะฉะนั้นเราชอบนั่งโซฟาเพราะอันนี้ค่ะ ไม่ใช่เพราะความสวยนะคะ ไม่ใช่เพราะความสวยค่ะ
ค่ะ
เออ โอเค ข้อ17 we use เราจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง to attach คำนี้แปลว่าติดนะคะลูก paper together ติดกระดาษ paper อันนี้คือกระดาษ เอาอะไรไว้ติดกระดาษคะเข้าด้วยกัน มี stapler แบตเตอรี่
กาว
ไม่มีกาวค่ะ
อ้าว
มีอะแดปเตอร์แล้วก็มอนิเตอร์ มอนิเตอร์รู้จักไหม
ไม่รู้
จอ แบตเตอรี่ก็คือถ่าน
อือฮึ
นะอะแดปเตอร์ก็คือสายเสียบ สายเสียบคอม stapler คืออะไร stapler อุปกรณ์ในห้องเรียนคือแม็ก
อ๋อ
กระดาษ เออ เพราะนั้นตอบอะไร จะติดกระดาษเข้าด้วยกันก็ต้องใช้
แอปเปิล
stapler นะข้อ8เขาบอก I am ฉันเป็น I am teacher ฉันเป็นครู แต่อันนี้คือ I am vegetarian vegetarian คือมังสวิรัติรู้จักไหม vegetarian คนที่กินแต่อะไรคะเออเราก็เลยไม่กิน I am vegetarian I don't eat meat ไม่กินเนื้อและ จุดจุดจุด from meat ไม่กินเนื้อและจุดจุดจุด from meat และอะไรดีจากเนื้อ เขาเรียกอะไรมังสวิรัติคนเขาเรียกอะไร คนกินเจเหรอ ฉันเป็นพวกมังสวิรัติไม่กินเนื้อและจุดจุดจุดจากเนื้อ อะไรจากเนื้อเราก็ไม่กินด้วยเหมือนกัน ถ้าพวกมังสวิรัตินะลูก environment สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม ผลไม้ เอาไหมผลไม้กินได้ puppet แปลว่าหุ่นกระบอก product แปลว่าอะไรลูก จริง ๆ ตอบได้เลยนะเนี่ย product แปลว่าผลิต
ฮะ
ภัณฑ์ ผลผลิตก็ได้ ผลผลิตก็ได้หรือเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ คนที่เป็น vegetarian พวกมังสวิรัติเขาไม่กินเนื้อแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเนื้อนะคะ ผลผลิตจากเนื้อเขาก็ไม่กินนะคะอ่ะต่อมาข้อ9 Jack and Susan นะคะ สองคนนี้เป็นอะไร They want to get married next month พวกเขาจะ married married แปลว่าแต่งงาน แสดงว่าสองคนนี้เขาเป็นอะไรกัน เดือนหน้าเขาจะแต่งงาน get married แปลว่าแต่งงาน อ่ะ ข้อที่หนึ่ง engage แปลว่าคู่หมั้น ครูคะครูแปลข้อแรกหนูก็ตอบถูกแล้วค่ะ สองคนนี้เขาเป็นคู่หมั้นกัน escape แปลว่าหลบหนี หลบหนีEnvelope แปลว่าอะไรซอง ซองจดหมายอะไรเงี้ยนะ envelope frightened ตกใจ รู้สึกกลัว รู้สึกกลัว ข้อ 18 Peter doesn't want to go school ไม่อยากไปโรงเรียน because he didn't do ไม่ทำเขาไม่อยากไปโรงเรียนเพราะเขาไม่ทำอะไร อันนี้ทุกคนตอบได้ ตอบมาเลย
Homework.
homework ถูกต้อง homework ข้อ 19จุดจุดจุด Martha's hobby งานอดิเรกของมาธาคือ she even sang sang แปลว่าอะไรคะ in school concert last year
ร้องเพลง
ร้องเพลงถูกต้อง she sang in school ปีที่แล้วคอนเสิร์ตเนี่ย แสดงว่ามาธางานอดิเรกของมาธาคือ
Singing.
singing ถูกต้องเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอบได้